ปลอดภัย <laughs> เสียงหมด ถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยเลยเด้อทุกคน เมารถแล้วเราต้องจัดน้ำพริกกันหน่อยค่ะเนี่ย อ่ะ พริกที่เก็บมาจากสวนนั่นแหละค่ะ จากโคราชแหละ อันนี้วันนี้จะทำน้ำพริกกบเด้อ เป็นน้ำพริกผัด แต่ว่าเป็นน้ำพริกผัดกบจ้ะ เดี๋ยวมาดูกัน
เมื่อไหร่แบตจะหมด
เมื่อไหร่จะหมดพลังเนี่ย คั่วเสร็จแล้วก็โขลกจ้ะ ชอบหยาบชอบละเอียดก็แล้วแต่เลย อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ เสร็จแล้วค่อยมาดู คือเอากบสับนะคะ รวน รวนกบเลย รวนให้มันสุกกันแหละ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปโขลกกับพริก โขลกรวมกันแล้วก็เอาลงมาผัดในกระทะ แล้วปรุงรส แค่นั้นก็กระซวก <laughs> หน้าแม่ซีดนะ <coughs> แม่ทรงหน้าซีดนี่วันนี้
จ้ะ
กบสุกก็เอามาเทใส่ครกเลย ฉันชอบโขลก เอามาโขลกรวมกันก่อน เพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อ <laughs> อันนั้นของแถม คือว่าไปกบก็มากกว่าอยู่นะ ใช่ป่ะ มันนิดเดียวก็มีนิดเดียวนะคะ มันเข้ากันนี่ แล้วเรากระทะที่คั่วกบเมื่อกี้แหละค่ะ ตั้งน้ำมัน ตั้งน้ำมันเสร็จแล้วเราก็เอาที่โขลกเมื่อกี้นะ ลงไปผัด สมัยก่อนนานี่แหละ นาเกี่ยวข้าวกบมันๆ เนาะ จับกบได้ก็ทำน้ำพริกกบ เดี๋ยวเราจะคั่วน้ำ เราผัดให้หอมด้วย อ๋อ เขาปรุงนี่ทำไม นางเอาน้ำมาใส่ อ๋อ นี่ก็แค่ ใส่ไปเลย อ่ะ ตัวละเมื่อกี้ตัวเขา เมื่อกี้เลิกกระทะกำลัง โอเคเลย โอเคจ้ะ โอเค แค่นั้นละ อันนี้ตำแบบหยาบๆ นะ มันจะได้มีแบบ โอเค ใส่น้ำปลาร้านะคะ ไม่ต้องใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า Sunaree สิ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเค็ม แล้วก็จานชู ปึ๊บ น้ำปลานิดนึง ตัดรสนะ มันก็ต้องปรุง นี่หน้าคุณแม่เป็นอะไร เวลานั้นจะไม่เห็นว่าเขา เดี๋ยวเขาจะคิดว่าคุณแม่ทำจริงนะ เอาช้อนมาด้วยนะ ช้อนมาชิมด้วยว่าโอเคยัง ชิม เฮ้ย พริกขี้หนู พริกหยวก แล้วก็พริกจินดา โอ้โห เผ็ดดีจังนะ นิดเดียวใส่พริก ใส่ละ เดี๋ยวรอให้มันเดือด แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่ใบมะกรูดฉีก ก็ได้เลยดิ เนี่ย ใส่ไปเลย ใบมะกรูดฉีก
นะคะ ผัดกบ คุณแม่ แม่เสร็จแล้วมาจากกินข้าวล้างมือ
อะไร
คุณแม่
โอ้ รีบไป
เอาถอดเถอะ เมื่อกี้ เอ้ย ติดใหม่
เมื่อกี้ตอนนั่งตำพริกไง เปิดมันก็เลยมันติดก็เลยไม่
รีบทำ
มากินข้าวทุกคน พอแล้ว มึงจะส่องอะไรเนี่ย มาดูกับข้าวจ้ะ เอามาจากโคราชทั้งหมดทุกอย่างเลย ยกเว้นแต่ข้าวเขานี่ กุ้งดอง ผักกาดดอง พริกเสี้ยนดอง นี่กับปลากระบอกค่ะ นี่จำหยาน มะเขือกระสวน แต่ขนุนนี่ซื้อเขาเด้อ ขนุนนี่ซื้อเขา อันนี้มาจากแถวบ้านหมดเลย อันนี้คือน้ำพริกกบเมื่อกี้นะฮะ จัดเลยฮะ ลองกินกับขนุนนี่ ไขว้มือเลย ไม่รอเขาตักเสร็จเลยแล้ว ใส่พริกขี้หนูไปอย่างคัก จืดไปไหมสำหรับหนู
อร่อยมาก
แม่กินจืดนะ เนี่ยมะเขือที่สวนค่ะ มันเริ่มแก่ละ โอ้ เน่าอะ ไม่เป็นไร กินได้ กินอันนี้ อันนี้ทิ้งไป กินได้แล้ว
มะเขือ
ฉันชอบกินมะเขือ มะเขือแก่ มันดูปลาเนี่ย ปลานี่ลูกน้องมันเอือบเด้อ มันเป็นคนหมักเนาะ เอาหมักอร่อยพอดีเลยนะ ไก่อะ ลูกน้อง <coughs> คอ เผ็ดเนาะ น้ำพริกนาง
อร่อย สะใจเลยวะเลย ว่าหวาน ว่าหวานว่าแบบ
กินกับสะเดาดิบมันก็อร่อย กินผักก็ต้องกินคำใหญ่ๆ
พูดเป็นกำเลย
กินคำน้อยๆ มันไม่ได้ใจดอก
เนาะ
ซัดเข้าไป นี่ไงลูกสาวที่บอกว่าอยากเห็นหน้า สวัสดีค่ะ บางคนเข้าใจว่าเห็นลูกสาว เรียกลูกสาว ลูกสาว นึกว่าลูกสาว นึกว่าแม่เป็นลูกสาว โอ้ ดูเหงื่อ ดูเหงื่อ ดูหน้าเจ๊ดิ เหงื่อ เหงื่อแตกว่ะ เห็นไหม
เป็นมองๆ ไม่ค่อยเห็น เลือดลมดี
เริ่มจะเลือดลมดี จะเป็นลม
ใจเย็นๆ ค่อยๆ กิน
หัวปลาเนี่ยกินได้หมดทั้งหัว อร่อย อร่อย ลองกลุ่มหน่อยเนาะ ดอกมัน นั่ง เฮ้ย ใครวะ กินข้าว โอ้ย จามหน่อยเนาะ
อร่อย อร่อยไหมคะ
โอ้มันต้องกั้นน่ะไอ้คลิปน่ะ กินก็พักดองไปเปรี้ยวๆนิดๆอร่อยว่ะ มันก็ตูนมากินเนี่ย กินเผ็ดเก่งทีหนึ่งเลยคนนั้น กินกับปลาอร่อย
เข้ากันนะพี่
เนาะพอดีเลย
อร่อย
แกล้งคนนานวันนี้ แกล้งคนนานแกล้งคนดูนานวันนี้
คนถ่ายเหรอ
บิปลาแบบนี้จ้ะบิทางกลางเนี่ยทอดกรอบๆคลุกน้ำพริกไปไง มันชอบกินข้าวคลุกน้ำพริกแท้ๆแล้วก็ม้วนผักม้วนยัดม้วนยัด เมื่อก่อนก็อดอยากเลย อยากกินหมูกินเนื้อ พออยู่วงการมีปัญญากินหมูกินเนื้ออยากกินผักบ้านนอกอยู่เนาะ อาหารบ้านนอกเดี๋ยวมันคือ ปลูกกินเองไม่ค่อยงามก็ กินปลอดภัย เอาเลยเนาะไปติ๊บนาทีละวัน
น่ะ
โอ้ยสงสารเขาน้ำลายไหลกันเลยเขา
แค่6 นาที
พอแล้วลูกพอแล้วขอบคุณนะคะ